จับเลย
หัวเรือหางจับเลย
หัว
หัว
หางหางหาง
หางขาด ตัวใหญ่นี่หว่า
หางวะ
หางเลยดึงเลยดึงเลย
หาง
หางยังใหญ่ขนาดนี้แล้วตัวมันล่ะ
งูหางด้วน
โอ้ยมีหอดปลาเข็ง
เฮ้ยตัวใหญ่โอ้บิ๊กพี่บิ๊ก โอ้พี่บิ๊ก
ถุงปุ๋ยมาใส่ เดินหน้าอีกเดินหน้าอีก เอาครับเอาไป พอแล้วพอแล้ว พอพอพอ เดี๋ยวไปดันให้ เออ เอาครับผมเริ่มปฏิบัติการล่างูแล้วครับ เอาปะ เป็นยังไงนี่ ดันปะ
ต้องมีของดี
โอ้ยเน่เน่งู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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ถอยก่อนถอยก่อน เอาเด้อเด้องูโดดตามตาเลย เห็นปะ เบาหยองเบายานงูตัวนี้
จับงูเห่าก็จับมาแล้วน้องหยอง
โอ้ไอ้งูยังคืองูนี่เด้เดี๋ยว
งูไก่กล่อง
โอ้เต็ม
นี่อะไรงูกินกอง ที่เรามาครับเรามาเพื่อหาปลา เดี๋ยวมาหางู
อันนี้มาหางูโดยเฉพาะครับผม
แต่เราเจออะไรกินหมดครับอย่างนี้ ลงลงล่างแล้วมั้ง
เอาไว้เป็นปุ๋ย
ติดตรงนี้อีก ไม่ติดหรอก โอ้โหทีมงานหลางูครับ ลงเล่นน้ำม้วนครับผมบ่อยากงูกระทำพอน้อยเลย สานี่นี่คักงูครับผม ไปนะ
ขามันถึงขามันถึงขาไหมน่ะ
บ่าวหยองว่าเอาเอาฟานขึ้นยังไงบ่โอ้ยบ่าวหยองเอ้ย บ่าวหยองลงมาเดี๋ยวจัดให้เอง
เฮ้ยเหยียบข้างเลยไง
มามามา ใช่ไหม ลงมาพี่ ใส่เกียร์สามเลยนะ เร็ว ขาดครึ่งเลยมึงมาดิ ว้า เอ้ย ปลาไหลไง นี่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  นี่นี่เล่นลงไปแล้วน่ะ นี่นี่นี่ตัวนี้เอากัน นี่นี่จกเอาสิเอา จกเอา เอ้ย ปลาไหลตัวไงเลยนี่ขาดเลย
มันขาดใช่ไหม
มันขาดมันขาด มันดูดเร็วเลย เออ
แล้วนี่
เอาต่อหางต่อเขาขึ้น
โอ้
หางต่อหางต่อเขาขึ้น ยอด พ่อแม่ป้าป้าไหลเหรอนี่ขายยี่สิบปีนะ
ยัง
ย ตัดแล้วมาเลย
ไหนปลาคอตัวใหญ่วะ เออ
โอ้ยไอ้มัน
ยอด
ภาพนิ่งภาพนิ่ง
เออ เอาเอาเดี๋ยวเอาอีกเอาอีกมีอะไรอยู่นี่ เห็นเห็นหางมันไวไวอยู่ เห็นปะ ลายเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยถอยถอยถอย เฮ้
เออ
ย น้องน้อง
ดงงูเลย
ตัวกินเรา
ปลาไหลปลาไหลนี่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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยหูตัวใหญ่เลยเฮ้ยเฮ้ย
มันจะเอามันจะเอา เร็วเร็ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอา
เฮ้ยเฮ้ย
เอา เอาเอา
เฮ้ย
ว้า
เจ๊เหรอ
ของแท้ครับ
งูตาย
ไหน เอายองดึงมาบ่ตายเด่น ดึงดึงดึง
ตัวอะไรวะเฮ้ย ไอ้น้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มึงลูกหาอะไร
ดึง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 
เฮ้ย
หัวมันจับจับเลย
หัวเรือหางจับเลย
หัว
เฮ้ยหัว
เฮ้ย
หางหางหาง
เฮ้ยหางขาด ตัวใหญ่นี่วะ
หางวะ
หางเลยดึงเลยดึงเลย
หาง
หางยังใหญ่ขนาดนี้แล้วตัวมันล่ะ
งูหางด้วน
โอ้ยมีหอดปลาเข็ง
เฮ้ยตัวใหญ่ โอ้บิ๊กพี่บิ๊ก
เฮ้ย
โอ้พี่บิ๊ก
<laughs> ถุงปุ๋ยมาใส่
เออ เออ
<laughs> เฮ้ย
เออ
น้องเอาปลาเข็งเลยน้อง ปลาน้องปลาเข็ง
เดี๋ยวหากระสอบครับ นั่นแหละ
โอ้ตัวปลาไงเลย
โอ้ยโอ้ย โอ้ย เฮ้ย เข้าโซ่กันนะ
ไอ้จะไหนนี่มันจะบอกหาถุงปุ๋ยมาสิ
เยอะไปเยอะ
เนี่ย
ไหนบอเด่น
ฮะ
บอยอมครับ ทั้งโลกทั้งโลก
โอ้ยของแท้อีกแล้วครับผมอีกตัวหนึ่ง เบาหยอง
ไหน
นี่นี่
ตัวไหน
คุบเอาไหมมันมาสอดตีนพ่อเอง
เอาใส่คุใส่คุ
ต้มเป็ดต้มเป็ด ปลาไหล
โอ้ยเอาเมียกูเอาไป
เอาครับผม <coughs> ความพยายามของเรายังบ่สิ้นสุดครับผมสำหรับ ลางูกับปลาไหลเฮา บ่าวสนเฮาบ่าวเด่นเฮา
ตัวเลย
โดดลงเลย
มุดเอาเด้อ วัดนี้ไม่ใช่ผมดึง ให้มันตึง
อ่าดึงขึ้นมาวะ
เอา
ดึงหาสลิงเอา
ปิดใบหญ้าเลย
ครับผม
เดี๋ยว
เห็นแล้วบ่
เดี๋ยวเดี๋ยว
จับได้บ่เด้อ
ไหนวะ
ได้ยัง
ยังยัง หาอยู่ดึงมัน
ยังมีรอบต่อไปครับผมนี่รอบแรกเข้า
ดึงมัน
มาพี่เลย
เดี๋ยวหาขับไมโครมาบ่
เฮ้ย เว้ยวัดดึงว่าขึ้นวะ
บ่ขึ้น
มันดึงไกลๆวะ
คือสระใหม่เลย
มันดึงไกลๆ
นี่ครับผม
โอ้โห
เบาเบาเบา
พอก่อนพอก่อน
เดี๋ยวเอาสลิงครับ
นี่แหละ มันอยู่นี่แหละครับพี่น้อง อยู่นี่แหละอยู่ใต้หญ้าตัวนี้แหละ
ถอยมาอีกอีก
มาเอง
เอามาเองมาเองลูกพี่
มันจะถอยกลับอีกแล้วนะ
ขึ้นได้ไหม
เฮ้ย
โอเค
เฮ้ย
ครับเริ่มเริ่มแล้ว หลุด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  หลุดแล้วหลุดแล้ว
เออเดี๋ยวลากไหม
ล่างไม้ล่างไม้
พอดีพอดีเลย
อย่างนี้ก็ได้อยู่นี่
สองคันเลยปะ
สองเลยนะเพราะว่า
เอาฟังโซ่มาเด้อต้นเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อะไรยัง
มันปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแล้ว
เริ่มแล้วเริ่มแล้ว
งูกินจ้องบ่
ไม่รู้
หรือว่าไอ้จิ้งเหลน
แค่กันแล้วบ่
ดูแต่ข่าวล้ามไม่ได้
ยังอยู่ยังอยู่
ยังอยู่นะยังอยู่ดี
อยู่ครบอยู่ครบอ่า
<laughs> นี่แหละครับพี่น้อง เนอะสายยี่สิบปีบกคักกับโพโลแล้ว
อืม
เบิ่งเอาเบิ่งเอาสุดยอดอยู่แล้ว
ทีมงานอาราวจองดัง
สุดยอดอยู่แล้วพี่น้องสายยี่สิบปีอ่ะ
อืม
มาต้องห่วงดอก งูกินปลานี่ แต่ว่างูงูจงอางบ่แน่เห็นเขาว่ามันลงสายอยู่
เอ็ดวางตัวนี้
เอาเบาเด่นเท่ากับย่องอย่างเดียวครับ
ไม่ใช่สลิง
นี่
เล่นอยู่ได้
นี่เลยนี่แหละปลางู บ่ได้มาปลาคอเลยครับนี่
หอย
แต่ว่าถ้าพ่อก็สิเอา หาครับแรกเอางูก่อนครับปลาไหล
ยังไง
ทันบ่ ยิ่งกว่าปีนภูเขาเอเวอเรสต์อีก
ลงทุนลงทุน
งูเห่าบ่ล่ะบ่าวเด่นโอ้ยจงอาง
สิ
งูหยังกับพยานหรอก บ่โรงพยาบาลอยู่ไกล
ให้แต่หูโตมันนั่นบ่
ให้ฮูโต
ลองข้ามจะลง เอาตัวนั้นมาโป๊ะนำ
เอาเอาดึงมาดึงขึ้นดึงขึ้นมาก่อนขั้นหนึ่ง
หยัง
เฮ้ยนั่น
ทางงงแล้วครับ
ข้างงงครับ
เอ๊ะมาอยู่นี่เอ้า
นิ่มนิ่มนิ่มแมงมีแมงวันแมงมีแมงวัน
แมงวีแมงวันแมงวีแมงวัน
มันจะเพิ่ง
ไหนลังมันอ่ะ
นิ่มอยู่น้ำนั่นแหละ มีบอมีบอ
ไม่มีท่านไม่มี
โอ้
นี่ไงนี่ไง
โอ้ยพึ่งน้ำพึ่งน้ำ
โอ้โห
โอ้ยหมุนอย่างเงี้ย
เละไปเลยเละหมด
โอ้ยมีหัวทางมี